อ้าว เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
อ๋อนึกว่ามี <laughs> กูก็รอห้าสี่สามก่อน
มาครับห้าสี่สามสอง
อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับสาระรันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
คุณคุณคุณไหมเสียงนี้
อ่า คุ้น
คุณแปลว่าคุณเคยฟัง
เคยฟัง
ใช่ไหมถ้าถ้าทุกคนยังไม่เคยฟังก็ลองไปย้อน
เคยดู
อี พี แต่ก่อนก็ได้
โอ้โห
คือสาระรันเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็ใส่อินเสิร์ตภาพเข้าไป
ใช่
ใช่ไหม
นาน นานพอสมควรเนาะพี่ออนเนาะโหนานถือว่านานตั้งแต่ช่วงโควิด
นาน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  อ่า
อ่า แล้วก็ยันมาตอนเนี้ย แล้วก็กลับมา เนี่ย เริ่มกลับมาแล้วถือว่า
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสาระรัน
ใช่ใช่ก็
ในอี พีถัดถัดไป
เราได้ไปฟังพวกแบบเอ่อพอดแคสต์คนต่างๆนานาใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเอ้ยสาระรันมันน่าจะจับมาทำเป็นพอดแคสต์ได้คือ
อ่า
พูดยังไงให้คนแบบเอ่อโดยไม่ต้องมีแบบรองเท้ามาพูดอะแต่พูดยังไงให้คนคิดภาพตามออกอะไรเงี้ยเลยน่าจะจับมาพูดได้แล้วตอนนี้เราอัดประมาณวันที่ยี่สิบ
ถูก
ยี่สิบเอ็ดของเดือนธันวาใช่ไหมและคลิปนี้จะออนช่วงราวๆคริสต์มาสเราก็เลยคิดว่าอย่างปีก่อนเนี่ยเราจะมีเป็น
ใช่แล้วครับ อ่า
Ari Running Review ว่า ปี สองพันยี่สิบสอง มีคู่ไหนชอบไม่ชอบยังไงบ้างใช่ไหมปีนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
จับแบบนั้นมาทำในรูปแบบของสาระรันดูบ้าง
อ่า
เนาะก็ลองฟังดู
ซึ่งน่าสนใจนะ ผมว่าซึ่งซึ่งน่าสนใจ เพราะว่ามันน่าสนใจที่ว่ามันไม่ต้องมีรองเท้า
อ่า
มาพูดให้เห็น
ใช่
แต่ว่าเราจะทำยังไง
ใช่ ใช่แต่ความยากของคุณกับผมคือ
ใช่
พูดยังไงให้คนไม่รำคาญเสียงก่อน อันดับแรกอย่างที่สองคือพูดยังไงให้คนเห็นภาพตาม
อ่า ถูก
เนาะทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินเสียงผมอยู่แล้ว
ครับ
เนาะผมก็คือออนนี่แหละที่เคยเจอใน Ari Running Review
อ่า
ส่วนคุณแนะนำตัวคร่าวๆหน่อย
อ่า ส่วนผมครับก็ดาวุฒนะครับ หรือว่าเรียกวุฒอย่างเดียวก็ได้นะครับก็อยู่หน้าร้านนะครับ
อ่า
แล้วก็ส่วน ยังไงต่อเดี๋ยวก็ ปีหน้า ค่อยว่ากันอีกที
เอาง่าย พี บี ก่อน พี บี ก่อนที่ต้องรู้ พี บี เพราะว่าหัวข้อวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับรองเท้าแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นคุณต้องบอก
อ่า
พี บี หน่อย
นี่คือคำถามแรกคือถามพี่บีผมเลย
พีบี ก่อน พี บี ก่อน
ไม่ถามเลยว่าสุขภาพเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างอ๋อโอเค
เอา พีบีเลย พีบีเลย พี บี เลย
เอาระยะไหนก่อนพี่
เอาสิบโลแล้วกัน
เอาสิบโลอ่ะสิบโลมาตรฐานที่เคยทำได้นะครับ
เบสิกสิบโล
ที่เคยทำได้ก็สามสิบเจ็ดล่าสุดเลยนะครับ ที่ทำได้ในปีนี้แหละ
อืม
ก่อนเนาะเอาเอาก่อนดีกว่า สามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ แต่ว่าทำได้เร็วกว่าสิบวิก็เป็น
อืม
สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์
อืม
อ่า แต่ว่า ก็ ถือว่าเป็นปีที่กลับมาในมาตรฐานแล้ว
อ่าอ่าอ่าแล้วก็ half half เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อ่า ใกล้แล้ว ฮาล์ฟมาราธอนตอนนี้ยังไม่ได้ทำลายสถิติ แต่ว่าสถิติเก่าอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด
อืม
สองศูนย์ ครับ
อืมอืมแล้วก็จะมีคิวลงมาราธอนในบุรีรัมย์มาราธอนอยู่
ก็คือ
ปลายเดือนมกรา
มกราคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ใครไปก็
อ่า ใช่ฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยเพราะว่าเราก็จะไปในฐานะกองเชียร์ละสบายๆไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย
เชียร์กันได้ครับ นะส่วนผม ส่วนผมนี่ก็อยากจะเชียร์เหมือนกัน
อ่า ลองดูลองดูลองดู
ครับผม
อ่ะวันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อของรองเท้าแห่งปี สองพันยี่สิบสาม คือถ้าไม่ได้กำหนดแบบจุดแบบว่า
น่าสนใจ
ไม่ได้กำหนดเลยว่ามี Easy Long Run Race Day อย่างเงี้ยมันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีหรอกคู่ที่แบบพูดคู่เดียวแล้วมันมันครอบจักรวาลอ่ะมันไม่มีหรอกถูกปะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ดังนั้นเราเลยจะมาแบ่งว่าคู่ของวุฒิมีคู่ไหนที่ชอบที่สุดในการเอาไว้ใส่ Easy Run
อืม
คู่ไหนชอบที่สุดในการ Long Run และก็คู่ไหนชอบที่สุดในการ Race Day หรือว่า Tempo
อ่า
แล้วก็พี่เหมือนกัน
อ่า
ส่วนพี่เนี่ยจะเป็นในมุมมองของแบบ beginner ด้วยเนี่ยวิ่งมาตั้งแบบ
อ่า
เจ็ดแปด ปียัง beginner อยู่นะ
อ่าแต่ว่าปีหน้าคุณไม่มี beginner แล้วนะพี่ออนนะ
อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูผมมีโค้ชละก็เลยจะไม่
อ่าโอเค อ่า
beginner ละแต่ก็เราจะอยู่ในมุมมองของ
ได้
pace ห้า pace หกวุฒก็จะประมาณ
อ่า
pace สาม pace สี่แล้วกัน
ครับผม
เนาะประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะ
ได้ได้
มาพูดถึง Easy Run ก่อนปีสองพันยี่สิบสาม
อ่า
Easy Run ชอบคู่ไหนมากที่สุด
ปกติเลยนะปกติส่วนตัวแล้วอะวันที่ Easy Run อะผมจะใช้อยู่หนึ่งรุ่นตลอดซึ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่ผมใช้มาตั้งแต่โอ้สองสามปีที่แล้วแหละ
ชื่อ
ก็คือเปกัสซัสตระกูลเปกัสซัสของ
โอ้
Nike ใช้มาตั้งแต่ปีเอ่อรุ่นสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า
อ่า
ปัจจุบันนี้ก็คือปีสองพันยี่สิบสามจะเป็นรุ่นที่
สี่สิบเป็นสี่สิบแล้วเป็นสี่สิบแล้ว
สี่สิบ อ่ะก็กี่ปีแล้วกี่รุ่นนะครับ
อ่า
ก็ด้วยที่ว่ามันมันเป็น daily เนาะเป็น daily training ที่ที่มีความ
ใช่
balance กลางๆไม่ได้พุ่งแล้วก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบยวบมาก
อ่า อืม
ซึ่งมองว่าใช้ในในในการ daily แล้วก็ easy run เนี้ยกำลังดีนะครับใช้กำลังดีเหมาะกับคนที่เริ่มต้นก็ได้แล้วก็เหมาะกับคนที่เอ่อแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็ได้
อืม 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 อืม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 
นะครับประมาณนี้ อืมพี่ออว่าไง
อ่าในในมุมพี่บ้างละกันพี่แต่ก่อนเนี่ยจะชอบรองเท้า easy ที่มันไม่ได้หนักมาก
อ่า
เนาะแต่พอผ่านไปผ่านไปยิ่งยิ่งปีที่ผ่านมาเนี้ยวิ่งมาราธอนมาด้วย
อืม
ดังนั้น easy ที่พี่ใช้จริงมันควรจะเป็นรองเท้าที่มันมันนุ่มหน่อยมัน support หน่อยเนาะตัวที่ชอบที่สุดนะคือ
อ่า
Nimbus
อ่า
อ่ะจริงๆพี่เป็นคนบอกก่อนพี่เป็นคนเท้าแบนแต่ไม่ชอบใส่รองเท้าสำหรับคนเท้าแบนเพราะว่ามันจะดันในพวกข้างเท้าด้านใน
อ่า อ่า
คือหลักการของรองเท้าเท้าแบนเนี่ยง่ายๆเลยคือมันจะค้ำไอ้เท้าของเราอ่ะให้มันดูมีเว้าขึ้นมา
อืม
เนาะเพราะคนที่เท้ามีเว้าจะเป็นจะเป็นคนที่แบบลงเท้าได้มั่นคงที่สุด
อ่า
เนาะแต่พี่กลับรู้สึกว่าใส่อย่างใส่คายาโน่อย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามัน มันดันเราเหลือเกินมันแบบมันอึดอัดอ่ะเออมันมั่นคงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบความนุ่มสบายแบบนิมบัส
อืมอืมอืม อ่าถือถือว่าถือว่าใครที่ชอบความสบายเนาะชอบความนุ่มสบายก็
เออเออเออ อืม
Nimbus ก็ตอบโจทย์อย่างพี่ออ
ใช่ใช่คือถ้า easy อ่ะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกว่ามันจะต้องเป็นรองเท้าที่มันเบาขนาดนั้นแต่ก็
อ่าใช่
เน้นนุ่มสบายเน้น support เน้นทนทานละกันซึ่งทั้งสองรุ่นนะเปกัสซัสก็โคตรทนเลย
ใช่ทนมาก
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออ
ก็ถือว่าถ้าถ้าสรุปง่ายๆก็คือ
อืม
the easy เนาะ easy คือมันต้องเน้นในเรื่องของความสบายเป็นหลักแล้ว
อืม
คืออาจจะไม่ได้แบบส่งเสริมในเรื่องของ performance มาก
อืม
เราอาจจะไม่ต้องโฟกัสเอ่อในเรื่องของแบบ performance ตลอดเวลาแต่ว่าเราอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของความสบายของกล้ามเนื้อเป็นหลักด้วยเพราะ
อืม อืม
รองเท้า easy ส่วนใหญ่ที่เราใช้กัน หลังๆนี้เราเริ่มจะเห็นคนที่ใช้คาร์บอนกันเยอะ
อ่าอ่า
นะซึ่งซึ่งก็น่าเป็นห่วง
เออเออแล้วแต่คนจริงเนาะแล้วแต่คนแล้วแต่คนคือคือเคยปรึกษาวุฒิเหมือนกันเวลาเราไปใส่เอ่อ
อ่าเนาะ ใช่แต่ว่า
คาร์บอนใน pace ที่มันเบาๆอ่ะ pace เจ็ด
ใช่
pace แปดมันสะเทือนจริงๆมันสะเทือนมันสะเทือนมันสะเทือน
มีเอฟเฟกต์ไหมมีเอฟเฟกต์ไหมอ่าใช่อย่างผมก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่าอันนี้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับคนอย่างที่พี่ออบอกว่าคนจะชอบแบบไหนมากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ยิ่งเราเป็นเอ่อเหมือนตัวแทนจำหน่ายรองเท้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้คนมาคิดนะว่า
ถูก
เราแนะนำว่าควรมีรองเท้าหลายคู่เพราะเราอยากขายนะมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่เพราะเราใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันจะต้องมีหลายคู่จริงๆอย่างต่ำอะมีสองมีสักสองคู่เหอะ
อ่า กำลังดี
เออเออเออ
ใช่สลับสับเปลี่ยนไปก็ได้อย่าง
ใช่
อย่างตอนเนี้ยสองปีเนี้ยผมก็มีสองคู่บอต้าสิบสองที่ผมใช้อยู่ประจำกับเปกาซัสสี่สิบแต่เปกาซัสสี่สิบเนี่ยมันเยินมากแล้ว
อ่ะ โอเค
จนจน เน้น บอต้าสิบสอง
อ่ะ
ใช่เป็นหลักเลย
โอเคต่อมาหุ้ยนี่
ครับ
easy เราไม่คิดว่าเราจะพูดยาวขนาดนี้นะ
อ่า
ยาวแล้วนะ
มันไปเรื่อยๆไงเพราะว่า
อ่ะโอเค
เราลอง test ไง
อ่ะมาถึง long run บ้างละกัน
อ่า
เริ่มที่พี่ก่อนบ้าง
อ่าเริ่มที่พี่ก่อนเลย
long run สำหรับปีที่ผ่านมาของพี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะบอสตันสิบสองเป็นรองเท้าที่พี่ <coughs> ชอบที่สุดและถ้าสมมติว่าให้เลือกคู่เดียวแห่งปีพี่จะเลือกบอสตันสิบสองจริงๆ เพราะ การเปลี่ยนแปลงของมันจาก สิบเอ็ด เป็น สิบสองเนี่ยมันชัดเจนมากๆถูกไหมสิบเอ็ดเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนกลับมาเคลมว่าผ้ามันขาดเยอะ
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
พอ สิบสอง มันเปลี่ยน pattern ผ้าเนี่ยไม่มีการแบบขาดไม่มีคนกลับมาเคลมละ
เหมือนเปลี่ยนโฉมใหม่ทุกอย่างเลย
ใช่และและสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือมันมันตี energy rod อะจากหนึ่งให้เป็น สองจุดศูนย์ ถูกไหมสองจุดศูนย์
อ่าถูกต้อง
ก็คือมันมันตีขอบด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็เปลี่ยนจาก Lightside อี วี ที่มันกระด้างกระด้างให้เป็น Lightside สองจุดศูนย์ มันก็นุ่มเด้งกว่าเดิมซึ่งมันสามารถเอาไปวิ่งมาราธอนได้จริงๆเพราะว่าพี่เอาไปวิ่งเบอร์ลินมาราธอน
ซึ่ง ซึ่ง เป็นไงครับ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคคือตอนแรกไปถึงที่นู่นเนี่ยลังเลระหว่าง
ถูกต้อง
Adios Pro สามกับ Boston สิบสอง
อ่าซึ่งซึ่งพี่ซึ่งพี่ก็ทักมาถามผมอยู่ว่าจะเอายังไงดี
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ่า ว้าวุ่นเลยวันนั้นจำได้
เรารู้อยู่แล้วแหละว่า Adios Pro สามมามันมันผลักเราไปมันพาเราได้มันพาเราไปข้างหน้าได้ดีกว่ามันประหยัดพลังงานมากกว่าแต่ทุกครั้งที่ใส่อะก็จะปรึกษาวุฒิว่าเฮ้ยไอ้ที่มันสะท้านเนี่ยมันเป็นเพราะฝ่าเท้าเรามันมันไม่แข็งแรงร่างกายเราหรือว่ามันเป็นที่เขามีคาร์บอนกันแน่วะ
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยแบบพอดีไปที่นู่นไงงาน Adidas แล้วก็
อ่า
ที่นู่นเขาว่าน่ารักแหละเขาให้เป็น Boston สิบสองที่มันเป็นเบอร์ลิน limited มาก็เลยเอ้ยได้โอกาส
อ่า
ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเออก็เลยเป็นรองเท้าที่ชอบที่สุดละกัน
ใส่เลย นะซึ่งเคลมได้เลยว่าเป็นทั้งคู่ซ้อมแล้วคู่แข่งจบในคู่เดียวกัน
ใช่ ใส่ได้เอ้ยวันนั้นเองไปใส่อยู่แต่ไปใส่ในงานพูม่า
ใส่อยู่
<laughs> เป็นไงเป็นไงเพราะวันนั้นงานพูม่าเนี่ยที่วูดวิ่งตามอ่ะมันสามสามต้นต้นแน่ๆสามกลางๆสามต้นต้นน่ะ
<laughs> ไม่ มัน ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็สุดวิสัยจริงๆซึ่งมันมีไซส์รองเท้าให้ผมเปลี่ยนไงพี่นะก็
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันนั้นถ้ามีให้ใส่นะก็เป็น Forever Run อยู่ดี
ก็เป็น Forever Run
น่าจะหนักกว่าบอสตันสิบสองอีกเออ
หนักกว่าด้วยใช่ครับซึ่งก็เลยก็เลยคุยคุยกันเลยว่าพี่ออก็เลยบอกว่าเอาไงนะบอกก็คู่นี้ไปเลยดีกว่าอ่ะได้เราก็เลยได้
อ่าอ่าอ่า แล้วเป็นไงเป็นไง feeling feeling วันนั้น
เอา feeling เลยนะคือถ้าถึงเวลาตอนนั้นจริงๆที่ที่วิ่งไปอ่ะ ถ้าไม่คิดอะไรนะครับ ถ้าไม่คิดว่ารองเท้านี่คือรองเท้า
อ่ะ อ่ะ
easy เราวิ่งของไป
เออ
มันช่วยนะ คือแต่ว่ามันมันอาจด้วยเพราะเราพอเราวิ่งใน
เออ
track อะครับ มันมีความนุ่มของตัวตัวยางตัวนั้นอยู่แล้วมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งขนาดขนาดนั้น
อืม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  อ่าเข้าใจ
แต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้เลยคือหนึ่งความมั่นคง
อืม
ในเรื่องการวางเท้า
อืม
แล้วก็ในเรื่องของความ balance
อืม
อ่ะเนี่ยพอเราทำความเร็วจะรู้สึกว่าหลายคนชอบรู้สึกว่าอ่าพอเราใส่ Adidas เนาะพี่เนาะ
อืม
ก็รู้สึกว่ากว้างกว่าปกติรู้สึกเคว้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาทำความเร็ววันนั้นเสร็จแล้วปุ๊บรู้สึกว่ามันก็สามารถดึงศักยภาพเรามาได้เหมือนกัน
อืม อืมอืมดูดันอยู่ดูดันอยู่นี่เขาสับวิ่งแซงคนที่ใส่เลเบลเลนโปรหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่ได้สังเกต
อ่ามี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 สับสับแซงอยู่สับแซงอยู่
ไม่ได้สังเกต เออเอออันนี้อันนี้คุณละ
เออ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 อ่าหัวข้อสุดท้ายของวันนี้
โอเค
Race Day หรือว่า Tempo เพราะบางคนใช้คู่เดียวกันไงถูกไหมซ้อมทำความเร็วหรือว่าวิ่งในวันแข่งเนี่ยคู่เดียวกัน
อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ยังผมยังไม่ได้พูดเลย
เอาทำไมอ่ะพูดเรื่องอะไร
ก็ผม long run อะยังไม่ได้พูดเลย
เอาโอเคโอเคกลับมาที่ long run ก่อนนึกว่าพูดแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้พูดนี่ก็อะไร
โอเค long run ของวุฒิก่อน
อ่ะ long run นี้ก็ยาวแล้วเหมือนกันอ่า
อ่าเออใช่ใช่
ซึ่งอ่ะ long run ของผมก็เหมือนกันเหมือนกับพี่ออเลยก็บอสตันสิบสอง
อ่ะ นะ
อ่าอันนี้ก็คืออย่างที่พี่ออพูดไปทั้งหมดเลยนะครับก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของที่ทำไมถึงใช้ long run ก็อย่างที่บอกนะมันเปลี่ยนด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนตัว
อืม
upper เปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆมันเริ่มอิงไปในเรื่องของ
อืม อืม
performance มากขึ้นแล้ว
อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ใช้คำว่าเป็นรอง top ของตัว Adios Pro สาม ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง มองด้วยตาเปล่าครับด้วย character และรูปทรงมันก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเนี่ยถ้ามาวางเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะเออวางแทบจะเหมือนกันเลย
ใกล้เคียงเลย อ่าใช่เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ให้บอสตันสิบสอง ตัวนี้เป็นตัวที่ทำ performance ได้ในวันที่ long run
อืม อืม
ถ้าวันไหนที่เราต้องการที่เน้นความมั่นคงหน่อยไม่ได้ต้องการทำความเร็วมาก
อืม อืม
ผมว่าเนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะด้วยอย่างที่พี่ออบอกคือ
อืม อืม
มันสามารถจบที่ทั้งคู่ซ้อมและคู่แข่งได้
อืม
เหมาะคนเริ่มต้นไหมครับพี่พี่ว่าเหมาะผมว่าเหมาะอยู่
เหมาะนะเหมาะนะเหมาะนะเพราะว่าคนเริ่มต้นบางทีไปเจอรองเท้าที่มันแข็งเกินหรือว่าบางคนแบบไปตามกระแสอะไปใส่แบบ
อ่า
ต้องมีคาร์บอนเท่านั้น
อ่า
เนาะมันกลายเป็นมันจะเซ็งอ่ะมันกลายเป็นกระด้างเกินแล้ววันต่อไปคุณอาจจะแบบไม่ได้อยากจะลุกขึ้นมาวิ่งก็ได้
ใช่ พี่ว่าเปรียบเทียบกับกับ
เออ
ตัว Zoom Fly ได้ไหม
Zoom Fly เหรอ Zoom
เนี่ยตัวบอสตันสิบสองรุ่นเนี้ย
เอ่อพี่รู้สึกว่า Zoom Fly หลังๆอ่ะมันแปลกตรงที่ว่าเขายิ่งทำยิ่งหนักยิ่งไปในแนวของ support ซะเยอะแต่ไม่แน่เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีพูดถึง
อืม support อ่า อ่าอันนี้เห็นด้วย
Zoom Fly หกเหมือนกัน
อ่า
ดูน่าสนใจดูน่าสนใจ
อ่าอันนี้ผมไม่รู้เนี่ยอันนี้เซอร์ไพรส์ผมเนี่ย
เออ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 มา
โอเคต่อไปเลย
เข้าในหมวดของ Race Day บ้างใส่ในวันแข่งบ้างเอาใครก่อน
Race Race Day หรือ Long Run
อ่ะ Race Day กับ Tempo ละกันเป็นแบบ
อ่า Race Day Tempo
วิ่งยาวๆใน pace ที่เราแข่งขันอยู่แล้วเออหรือว่ากับ pace แข่งอะ pace แข่งสิบ
อ่า
เค ยี่สิบเอ็ด เค อะไรอย่างนี้
อ่าโอเคถ้าเอาผมก่อนก็ได้
อืม
เอาผมก่อนก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นรองเท้าที่เราจะใช้แข่งเลย
อ่ะ
นะครับซึ่ง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าที่ผมเอารองเท้าที่แข่งมาใช้ในการ long run เลยก็หนึ่งเช็คในเรื่องของ performance ของเราความเร็วที่มันจะใกล้เคียงของที่เราจะใช้แข่ง
อืม
อันเนี้ยผมว่ามันก็จำเป็น
อืม อืม
ในวันที่เรา long run จริง ๆ อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าศักยภาพรองเท้าช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
อ่าถูก
อ่าถูกต้องไหมครับอย่างเช่น
ถูกถูกถูก
ถ้าเราหมดแรงรองเท้าสามารถดึงศักยภาพเพิ่มขึ้นมาอีกไหมอ่าอันเนี้ยสำคัญเหมือนกัน
ไอ้พวกเนี้ยเห็นผลกับเอ่อคนที่วิ่งมาราธอนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ
คือเลยยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเนี่ยเห็นแน่ๆว่าคู่ไหนมันแบบมันถ่วงเราหรือว่าเอ้ย
แน่นอนแน่นอน ใช่
ขณะที่แรงเรามันเริ่มจะหมดมันก็ยังส่งเรานะเออมันมันชัดเจนอันนี้มันชัดเจน
อ่า ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่าอาจอันนี้ผมอาจจะเพิ่มเติมไปอีกนะ ถ้าสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่คนที่เริ่มต้นยังไม่แนะนำให้เป็นรองเท้าที่แบบเป็นเป็นที่มี
อืม
carbon plate ก็ได้ แต่อาจจะมีตัวเลือกอื่นอย่างบอต้าที่สองอันเนี้ยก็ย้อนกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ่า อืมใช่ใช่ใช่สรุปคือ
ก็เหมาะ ใช่ ประมาณนี้ ก็เป็นรองเท้าที่เราใช้แข่งเลย
อ่า
อันเนี้ยได้เลยนะครับ
อ่า
ของผมก็จะมีตัวเอ่อ Alphafly
อ่ะ
สองใช่
นี่นี่นี่ขัดนิดนึงเห็นว่าเขาพูดแบบเป็นหลักการขนาดนี้นะ
อ่า
จะไปแข่งบุรีรัมย์มาราธอนแล้วยังมีลังเลเลยนะตอนแรกลังเลระหว่าง
มีลังเล
Alpha Next สอง หรือว่า Vapor Next สาม ดี ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
สรุปพอได้ยัง
ก็ยังลังเลอยู่ยังไม่ที่สุดท้ายยังยังลังเลอยู่ เพราะว่า เอ่อด้วยมันเป็นระยะไกลเนาะเราต้อง
อืม
เลือกรองเท้าที่มันเรารู้สึกมั่นใจกับมันจริงๆอ่ะ
อืม
ใช่อันดับแรกก่อนคือเราจะใช้ความมั่นใจหรือเราอาจจะใช้ความสบายใจอันเนี้ยเราก็ต้องมาดู
อืม อืม
weight อีกทีหนึ่งซึ่ง
อืม
ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นมาราธอนแรกของผมด้วยแหละผมอาจจะต้องคิดเยอะหน่อย
อืมอืม
ซึ่ง
อืม
มันมันก็ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะบางครั้งรองเท้าอาจจะบีบไปหรือว่าอาจจะหลวมไปตรงเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราก็เคยเห็นว่าคนใส่ รองเท้าแล้วเลือดออกกัดบ้างระหว่าง race ก็มีเยอะ
อ่าใช่ ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเป็นที่ทำให้ผมกังวล
อ่ะ
เดี๋ยวก็
สุดท้ายละเลือกมาสักครู่หนึ่งแล้วกัน
เลือกสักคู่หนึ่งใช่ไหม
อ่าเลือกสักครู่หนึ่ง
ถ้าจะเลือกตอนนี้ก็คงจะเลือก Alphafly
เอาไฟ next สองเนาะ
ใช่แล้วครับ Alphafly สอง เนี่ยเพราะว่า ตอนเนี้ยก็เริ่มรู้สึกมั่นใจแล้วใช่ประมาณหนึ่งใช่เพราะว่า
อืม
เราก็ลองใช้แข่งลองใช้ long run มาแล้ว เริ่มเข้าฝักแล้วก็
อืม
เหมือนกับรองเท้ากับเราไปด้วยกันแล้ว
อืม
หลักๆ เลยถูกไหมพี่ ถ้ารองเท้าที่เรารู้สึกว่าถ้าเราใส่แล้วมันไม่ไม่มั่นใจเราก็ไม่กล้าที่จะไปแข่งอยู่แล้ว
ถูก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 
เป็นธรรมดา ถูกต้องครับประมาณนี้เลยแล้วพี่ออ
อ่ะของพี่บ้างของพี่เอ่อถ้าเป็นปีนี้นะ แปลกตรงที่ต้นปีกับปลายปีเป็นแบรนด์เดียวกันคือต้นปีอ่ะตอนเดือนสามมา
อืมอืม
Mizuno ออก Reference Pro ตัวหนึ่งออกมา
สี
สีสีม้าลายหน่อยพี่ได้คู่หนึ่งจาก
อ่าอ่าสีขาว
Mizuno Thailand มาตอนนั้นก็แอบฮือฮานิดนึงเพราะว่าจินตนาการง่ายๆนะ
อ่า
รูปทรงมันเหมือนกับแตงโมเวลาเราหั่นครึ่งอ่ะ มันจะเป็นแบบสระอิคว่ำอยู่อ่ะ
แต่สำหรับผมรู้สึกว่าแปลกๆนะตอนนั้นอะณตอนนั้นอะ
อ่าใช่ใช่แต่ข้อดีของไอ้เจ้ารองเท้าที่มันมีทรงแบบนี้มันคือมันลดโอกาสการลงส้นได้ เนาะแล้วก็ผลักไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะมันเอาง่ายๆคือมันเป็นรองเท้าที่มันเลี่ยงกฎ
อืม
คือกฎจาก World Athletics เนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วว่าความสูงของ midsole เนี่ย
อืม
midsole ถึง outsole เนี่ยมันห้ามเกินสี่สิบมิลถูกไหม
อ่า
มันก็เนี่ยไอ้จุดแรกตรงส้นกับจุดที่สองตรงปลายเท้ามันไม่เกินนะแต่ตรงกลางเนี่ย
ไม่เกิน
ห้าสิบมิลอย่างต่ำคือสูงสูงประมาณ
เกิน
Prime X อ่ะ
อ่า
แน่ๆและยิ่งเวอร์ชันสองเนี่ยสูงแบบ ห้าสิบหกสิบ มิลอยู่แล้วดังนั้นรองเท้าแข่งแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ที่พี่ชอบสุดคือ Mizuno Wave Rebellion Pro สอง
อ่าซึ่งก็เพิ่งออกมา
ใช่ใช่ใช่ก็ถ้าถ้าเทียบกันนะมันมีความนุ่มเด้งกว่าตัวแรก
อืม
คือตัวแรกมีความมั่นคงกว่ากระด้างกว่าตัวสองก็มีความสบายกว่าแล้วก็ถีบเราไปข้างหน้ามากกว่า
อืม
เออ
ซึ่งแตกต่างกับตัวแรกโดยสิ้นเชิง
ใช่และพี่เชื่อว่าถ้านั่งถามแบบสมมตินั่งถามนักวิ่งร้อยคนนะพี่เชื่อว่า <coughs> Mizuno อ่ะหลุดออกมา
แน่
ใช่แพ้อาจจะเป็นแพ้ Nike Adidas Asics อาจจะยอมแพ้แค่สามแบรนด์นี้พี่ว่าณตอนนี้
ๆอ่า
Mizuno ขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่สี่ละ
อ่า
เออเออของหลายๆคนของหลายๆคน
น่าสนใจนะผมถือว่า ถือว่าน่าสนใจ
อืมอืมอืม
นะครับประมาณนี้
โอเค ก่อนจะไปเดี๋ยวแวะคุยกันเรื่องนี้ก่อน เอ่อคลิปนี้ on ราวคริสต์มาสใช่ไหมงั้นเรามาพูดถึงรองเท้าปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วกันวุฒเห็นคู่ไหนหลุดออกมาบ้าง
อ่า โอ้แน่นอนผมว่าน่าจะเห็นเหมือนเหมือนกัน
อ่ะ
นะสองแบรนด์ใหญ่ก่อนเลยก็คือ Adidas ก็จะเป็นตัว Evo Evo หนึ่ง
Evo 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 เดี๋ยวรอดูดีๆแล้วกันก็ถ้านับตอนนี้เป็น
ใช่ครับ
super shoe ที่น้ำหนักเบาที่สุดในโลกละมันร้อยสามสิบกว่าๆแต่เขาก็เขียนแบบเคลมไว้แล้วเรียบร้อยว่ามันใส่ได้แค่มาราธอนเดียวนะ
เบาที่สุดแล้วในโลก ใช่ อ่า
อ่าก็อาจจะประมาณนั้นแหละคือ
ใช่
มันไม่ใช่ว่ามันพังเลยหรอกแต่แค่ว่า
การใช้งาน
performance อ่ะมันอาจจะมันอาจจะลดลงมาหน่อยแค่นั้นเองอีกรุ่นคือ
ลดลง ใช่ ก็จะเป็นตัว Alpha Fly สาม ของ Nike
อ่าอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
อ่านะครับผม ถูกต้องครับซึ่ง ก็ก็น่าน่าที่จะลองแล้วก็น่าที่จะแบบติดตามเนาะ ว่าเทคโนโลยีเขา อย่างที่เรารู้กันคือเทคโนโลยีคือเขาก็ออกมาแล้วว่ามีอะไรบ้างแล้วปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างสำหรับ
อืม อืม ใช่
Alpha Fly สาม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า ในไทยก็ยังไม่ยังน้อยคนเนาะที่จะได้เห็นและจะได้จะได้ลองแต่ก็เร็วๆนี้
น้อยคนยังน้อยคนแต่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่มาแน่
นะ น่าสนใจ
เนาะแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งพี่เอ่อทาคุมิเซนสิบเห็นแล้ว
นะครับผม เห็นแล้ว
ใช่ไหม
น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
เอ่อเซนทาคุมิเซนเนี่ยมันเป็นรองเท้าแบบเฉพาะทางหน่อย
ใช่
คือ แคบแคบกระชับกระชับแต่เบาที่สุดถ้าไม่นับ
ก็
Evo นะ
อ่า
ทาคุมิเซนเบาที่สุดแต่พอใส่ทาคุมิเซนแปดเซนเก้าคนจะรู้สึกว่าเท้ามันล้มตลอดเวลายิ่งคนแบนๆล้มแน่นอนแต่ความเปลี่ยนแปลงของสิบคือนอกจากมันจะเปลี่ยนให้ผ้าแบบดูแข็งแรงขึ้นดูโปร่งขึ้นนะ
อืม อ่าใช่ ใช่ดูทนทานขึ้นเยอะนะพี่นะ
มันเอา Energy Rod สองจุดศูนย์ แบบเดียวกับที่มันอยู่ใน Boston สิบสอง มาใส่ละ แปลว่ามันน่าจะมั่นคงกว่าเดิม
ผมว่าต้องมั่นคงกว่าเดิมแหละเพราะว่าต้องถ้าเขาไม่แก้ในเรื่องของเรื่องความมั่นคงอ่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม
ผมว่าก็น่าจะ ไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่
อืม
อ่าคนที่ไม่ชอบความเขาเรียกว่าไงมั่นคงอ่ะ
อืมอืมอืม
นะ
ลองดูลองดูลองดูว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงคิดว่ามันอาจจะได้เอ่อกลุ่มลูกค้าใหม่ๆมาด้วยสำหรับทาคุมิเซนสิบอีกรุ่นหนึ่งที่เราเห็นมาแล้วคือ
น่าจะเป็นทางเลือกใช่ ใช่ใช่
Zoom Fly หก เห็นภาพยัง
ใช่ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
Zoom Fly หกเนี่ยเอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนที่เป็น Zoom Fly หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ยังดูเป็น Zoom Fly ที่มันเป็นซิ่งๆอยู่
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่ Zoom Fly หนึ่งมันมี carbon plate ตลอด
ยังผมยังอันนี้เลย Zoom Fly หกอ่ะยังมีคนเข้าใจผิดผมก็คนหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าจะเป็น
อืม ว่า
Vaporfly สี่
อ่าเพราะว่าไอ้ตรงช่วง
อ่า Next สี่
forefoot อะตรงช่วงปลายเท้าอะมันทำเป็นช่องแบบเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนกันหมด
ใช่
ใช่ไหมเออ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 แล้วพอมันเป็น
ใช่ใช่
Zoom Fly ห้ามันก็อยู่ดีก็ไปเปลี่ยนโฉมตัวเองให้มันดูแบบหนาๆอ้วนๆหน่อย
เป็นออกแนว support ไปเลย
เออแต่พอ Zoom Fly หกอ่ะเท่าที่เราดูภาพหลุดนะเพราะเรายังไม่เคยจับเคยลองอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ของจริงยังไม่เคย
midsole เขียนว่า Zoom X ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาคาดว่ามันน่าจะเป็น Zoom X ที่มันไม่ใช่รีไซเคิลด้วย
อ่า
เออเพราะว่า
อันนี้น่าสนใจนะ
พอมันเป็น Zoom X รีไซเคิลเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแป๊กอ่ะมันแป๊กหมายถึงว่ามันไม่ได้นุ่มเด้งเท่า
อืม
Zoom X ที่มันอยู่ในตัวท็อปๆอ่ะ
อ่า
เออเออดังนั้น Zoom Fly หกเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ถ้าสเปคออกมาแบบนี้คิดว่าราคาน่าจะเพิ่ม
อืมก็อาจจะอาจจะก็ต้องดูก็ต้องติดตามนะพี่นะ
ใช่ใช่ อ่ามีอะไรอีกมีเอ่อตอนที่พี่ไปกับเจมมี
เอซิ
Nova Blast สี่
อ่า
Nova Blast สี่ก็ดูแล้วจะมั่นคงกว่าเดิมเนาะเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer ได้พอทำเวลาได้นิดหน่อยเฮ้ยได้ลองแล้วได้ลองแล้ว
แต่พี่ได้ลองนะนี่ใช่ไหม เป็นไงบ้างลอง
ก็แล้วแต่คนชอบละกันคือมันมีความหนามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนคือ support มากขึ้นกว่าเดิมเนาะแต่แล้วแต่
ครับ
feeling พี่จะรู้สึกว่าเออมันนุ่มกว่าเดิมหน่อยนึงเพราะว่าสามพี่จะรู้สึกว่ามันกระด้างแต่ในบางคนก็จะรู้สึกว่า
อืม อ่า
มันมันกระด้างกว่าเดิม firm กว่าเดิมก็อันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาลองแล้วกันเข้าที่ร้านเราอยู่ละ
อ่า แล้วแต่คน ได้ อันนี้เข้าแน่นอนอ่าโอเค
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ที่เหลือ Hoka นี่ไม่แน่ใจว่าเดือนอะไรแต่ก็ ใบให้ว่ามันจะมีคู่หนึ่งแต่ไม่ต้องใบหรอกมีคนรู้อยู่แล้วมันมันมีรุ่นหนึ่งที่มันจะออกมา
อ่ารุ่นไหน
คือตอนนี้เขามีแต่ก่อนเขามี Carbon X ใช่ไหมแล้วก็มี Rocket X
ใช่ Rocket X
สองออกมาที่มันเป็น super shoe ที่สุดเดี๋ยวจะมีอีกรุ่นหนึ่งออกมา
ใช่ อ่าแต่ยังไม่บอกใช่ไหมหรือจะบอกเลย
อ่ายังไม่บอกแต่จริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าคือรุ่นอะไรเออเออเออเดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาเหรอเดี๋ยวไว้ดูเดี๋ยวไว้ดูเดี๋ยวไว้ดูพร้อมกันเออประมาณนี้
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลย รู้ไหมที่ที่พูดเนี่ยก็คือจะให้บอกว่ารุ่นอะไรคือจะได้บอกผมไงแต่ว่าไม่ต้องบอกแล้ว
อ่า อ่าโอเค
โอเคประมาณนี้